เราให้ทุกคนเข้ามาในสนามได้แล้วแต่ขอให้ทุกท่านอยู่แค่บริเวณลู่วิ่งนะคะและจังหวะยิงประตูจังหวะเฮ นั่งนะคะอย่าเข้าไปในสนามค่ะขอความกรุณานะคะเฮได้อย่าวิ่งนะคะ เห็นในข้างนอกวิ่งอย่าวิ่งตามนะคะไม่ได้ค่ะ ให้เนื้อที่การทำงานกับทีมสตาฟโค้ชแล้วก็นักเตะแล้วก็กรรมการนะคะอยู่แค่ลู่วิ่งค่ะขอบคุณมากค่ะ อีกสักครู่เราจะเปิดรายการแล้วนะคะขอความกรุณาอยู่ที่ลู่วิ่งนะคะอยู่ที่ลู่วิ่งแล้วสวยหล่อทุกคนได้ดูเกมทุกคน ได้ที่แล้วนั่งลงนิดนึงนะคะ ตอนนี้คืออั้นไม่อยู่แล้วค่ะฉะนั้นเราขออนุญาตนะคะ ขยับอีกนิด ขอ อนุญาตขยับไปอีกไหมคะ
ขอความกรุณานะครับไม่งั้นไม่สามารถจัดการแข่งขันได้นะครับออกไปนะครับจุดตรงนี้วิ่งนะครับผม
ขอขยับอีกค่ะ
ไปลู่วิ่งนะครับรบกวนนิดนึงนะครับพี่ออกไปลู่วิ่งนะครับ
ขอลงลู่วิ่งเลยนะคะขออนุญาตนะคะ
เป็น การแข่งขันนะครับลู่วิ่งสีแดงนะครับขอความกรุณานิดนึงนะครับพี่เรื่องจัดรายการด้วยครับขอบคุณมากนะครับ
ลูกขออยู่ลู่วิ่งสีแดง
สีแดงนะครับ
ไม่เช่นนั้นแข่งขันไม่ได้เราจะไม่แข่งนะคะขออนุญาตลงลู่วิ่งนะคะ
แบบนี้นะครับก็
ขยับลู่วิ่งนะคะขอความกรุณาค่ะ
ทีมจะทำให้ได้ครับ
ขยับตรงลู่วิ่งนะคะ ตรงนี้
ขอไปแนวหญ้าสีแดงเลยครับไปครับรบกวนนิดนึงครับไม่งั้นจัดการแข่งขันไม่ได้ครับ
ลู่วิ่ง
ไม่งั้นเราจะแข่งขันไม่ได้
ขออนุญาตลงที่ลู่วิ่งเท่านั้นนะคะ
คุณครับผู้ชมครับผู้วิ่งครับขอบคุณมากครับ
ขอลงลู่วิ่งเท่านั้นค่ะตรงนี้แข่งไม่ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับทางทีมงานขออนุญาตครับ พี่ครับเดี๋ยวถ้าพี่ให้ความร่วมมือมันก็เริ่มจากการแข่งขันได้นะครับขอบคุณมากครับ หลังแนวหญ้าครับหลังแนวหญ้าครับ หลังแนวหญ้าสีแดงนะครับสีแดงสีแดง สีแดงนะครับ
ไม่ได้ตรงนี้ค่ะขออนุญาตลู่วิ่งค่ะขอลู่วิ่งคนอีกเดินบอลนะคะขออนุญาตอยู่ที่ลู่วิ่ง ลู่วิ่งค่ะลู่วิ่งค่ะขอลู่วิ่งนะคะ
ครับอยู่หลังลู่วิ่งนะครับ
ขอ
อยู่หลังแนวลู่วิ่งนะครับ
อนุญาตอยู่ที่ลู่วิ่ง
ไม่นั่งเข้าไปนะครับไม่
ลู่วิ่งนะคะ ขอลู่วิ่ง
หลังแนวหลัง
ขออนุญาตขอตรงลู่วิ่งวง
หลังลู่วิ่งนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับไม่งั้นเนี่ยเรา
นะคะขออนุญาต นะจ๊ะหลัง แล้วค่อยๆเคลียร์
จะไม่สามารถทำงานได้นะครับผมเดี๋ยวต้องขออนุญาตไม่ล้ำไปในสนามหญ้านะครับอยู่หลังแนวหญ้าครับอยู่หลังแนวหญ้าครับแล้วก็ไม่ล้ำไปในแนวเขตเทคนิคของผู้ฝึกสอนนะครับไม่ล้ำไปในแนวเทคนิคผู้ฝึกสอนนะครับขออนุญาตนะครับ
ตรงบริเวณหลัง
อยู่หลังแนว
คนที่ออยู่นะคะ เราไม่เข้ามาแต่ อยู่เป็นระเบียบ ขอบคุณมากค่ะ เราไม่เข้าอยู่บริเวณหลังประตูนะคะ คนนะคะนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดเราไม่อยากให้เกิดอะไรที่ มันเป็นเรื่องไม่ดีนะคะตอนนี้เดี๋ยวขอทางคณะกรรมการเคลียร์ผู้ชมสักครู่หนึ่งใจเย็นๆนะคะ เห็นเรา มา พร้อมแล้วทั้งสองทีมนะคะกองเชียร์ของเรา ให้กำลังใจกันเต็มที่ค่ะส่วนกองเชียร์ที่รอที่จะได้ชมนะคะใจเย็นๆค่ะเราอยากให้ทุกคน เราจะขอทดสอบประมาณ15 นาทีหรือโค้ชใหญ่อยู่แถวตรงกลางก็ไม่แน่ใจว่าเข้ามาได้หรือยังนะคะเพราะว่าทางชัยนาทเองเขาก็ตั้งใจมาเชียร์นักเตะของเขานะคะแต่ ยังไม่มีที่ที่จะเข้ามาเดี๋ยวเราค่อยๆเคลียร์ดูนะคะว่าใครอยากกลับบ้านหรือว่าจะดูทางไลฟ์สดของเรานะคะ ของเราเหมือนกันเป็นนักเตะแบบโอ้โหใกล้ชิดนะคะดูได้ทางออนไลน์ได้นะคะ
หมอนทองฟังนะ
เข้าใจทุกทีม
เดี๋ยวจะมีพี่คนข้างหน้าให้คิวเดิน
เข้าใจแฟนบอล
นะครับพี่คนที่ใส่หู
เราเข้าใจทุกคนเลยนะคะแต่ด้วยข้อจำกัดของจำนวน
เราไปยืนตะกี้ที่บอกยืนเสร็จปุ๊บพี่ก็ให้คิวเดินแล้วเราค่อยเดินนะโอเค
ผู้ชมที่จะเข้ามาในสนามศุภชลาศัยเราไม่สามารถจะรับทุกคนได้นะคะ
ฟังสัญญาณจากพวกพี่ๆนะตอนเดิน
เราขอให้ทุกคนเชียร์กันอย่าง
ถ่ายรูปครับถ่ายรูปกับ
สนุกมีสปิริต
กัปตัน
และ
กัปตันทีม
สู้กับเกม ทั้งสองทีมเลยนะคะรวมถึงเราเชื่อว่ามีหลายคนที่อาจจะไม่ใช่ชาวชัยนาท
ถ่ายรูป
ไม่ใช่ชาวเชียงทราวแต่มา เชื่อเหลือเกินนะคะที่พวกเราก็คือมีหัวใจเดียวกันคือที่รักสยามฟุตบอลแล้วก็รักทั้งสองทีมนะคะ
โอ้โห
โอ้โห
ให้มันเป็นเรื่องของเกม ชนะหรือแพ้ยอมรับกันได้ คนดูเยอะไหม เพราะฉะนั้นเราไม่มีโอกาสอย่างนี้อีก
หมอนทอง เชียร์สุดใจหมอนทองวิทยา
เราไม่รู้วันนี้เป็นโอกาสของเราเพราะฉะนั้นทำเต็มที่ให้มันเรื่องของเกม
เก็บเสียงไว้นิดนึงนะคะเดี๋ยว
ฟาวขอโทษกัน ใน
16 นาฬิกา 15 นาทีโดยประมาณนะคะจะเข้าสู่การถ่ายทอดสดทางช่อง
เรื่องของการที่เช็คเคส มีที่ การที่จะดูแต่พี่ต้องตัดสินใจก่อนนะไม่ว่าจะเป็นจุดโทษก็ดีใบแดงก็ดีการยิงประตูก็ดีพี่มาคุยกันก่อน
7 HD ถ้าเกิดว่าใครอยาก
ถ้ามันอะไร
เข้ามา
เช็คไม่ต้องโวยวายคุยเพื่อนแล้วก็จะมาเฮ้ยน้อง
ได้เลยนะคะ เรามีให้ทุก
ก็ต้องบอกว่า หลังจากจบการแข่งขันครับขอให้ท่านปรบมือให้กับน้องๆทั้งสองทีมด้วยนะครับ
ค่าดิ
ใช่ค่ะ
ถือว่ายอดมากที่ทั้งสองทีม
เซียสเกมนะคะ
ครับผม
กีฬา ซีเกมที่กรุงเทพ
ครับ
ค่ะที่13 รู้สึกว่าคุณเป็นกำลังใจและก็เป็นกระแสที่ดีมากๆนะคะ คนและรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจแทนเพราะนักกีฬาที่กำลังจะลงสนามเพราะนี่คือมากกว่า 20,000 กำลังใจที่มาชมที่สนามศุภชลาศัยแห่งนี้และ อีกเป็นล้านคนที่ดูทางช่องทางโซเชียลและอีกไม่รู้อีกกี่ล้านคนที่จะดูทางหน้าจอช่อง 7 HD ค่ะ
ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี่ในโซเชียลมีเดีย1.8 ล้านแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่าคู่ชิงชนะเลิศจะเป็นอย่างไรครับแต่ผมเชื่ออย่างยิ่งครับกีฬามีแพ้มีชนะครับแต่ว่าจบเกมการแข่งขันเราคือเพื่อนกันครับในอนาคต
แฟนคลับ ไม่ว่าจะเป็นของชัยนาทหรือหมอนทองนะครับ ถ้าท่านจะเป็นแบบนี้เราแข่งไม่ได้ ท่านจะไม่ได้ดูบอลดีๆแน่นอน แต่ว่าท่านขยับคนละนิดท่านได้ดูแน่ นะครับได้ดูดีๆแน่นอนครับวันนี้ ไม่มีคำว่าไม่เต็มที่
ชัยนาทขยับเลยครับ
เดี๋ยวท่านดูเองนะครับว่าสนุก
ทีมชัยนาทขยับเลยครับ
ขอร้องนะครับ ขยับคนละนิดนะขยับคนละนิดแล้วนั่งลงไปเลย นะครับถ้าอย่างนั้นแล้วแข่งไม่ได้มันอันตราย นะครับช่องเจ็ดก็ถ่ายทอดไม่ได้นะครับฉะนั้นฝากนิดนึงครับ รักกันทุกคนนะครับปฏิบัติตามนี้นะครับขอบคุณมากครับ เกมจะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะทุกท่านไม่ขยับเพราะทุกท่านเดินทางมาหลายสารทิศมาเพื่อเกมวันนี้เรารักทั้งหมอนทองเรารักทั้งชัยนาท แต่ต้องขยับนิดนึงครับ ช่วยขยับนิดนึงเกมได้เริ่มอาจารย์ก็บอกมาแล้วนะครับวันนี้ปรากฏการณ์ของเจ็ดสีครับ นะครับช่วยขยับนิดนึงครับอาจารย์ก็เดินทางมาไกลจาก บางน้ำเปรี้ยวนะครับจากเชียงรายนี่มาทั้งจังหวัด8 นิ้วนะครับชัยนาทมาทั้งจังหวัดแต่ถ้าท่านไม่ขยับเราไม่มีโอกาสได้ดูครับช่วยขยับนิดนึง
ให้ความร่วมมือกันนิดนึงนะคะถ้าไม่ขยับเอาตรงๆคือเรา
ใช่ เดินมาหน่อยเดียวประตูสองแต่ตอนนี้มันปิด
บอกว่าเกินความคาดหมายนะครับสำหรับแฟนๆที่ให้การตอบรับการแข่งขันในปีนี้ครับ
ได้ได้ได้ ได้ได้พี่ลองโทรถามดูก่อน
ความกรุณาทุกท่านนะครับถ้าสะดวกนะครับ
อ๋อได้
กองเชียร์ของไทยศรีราชาและกองเชียร์ของ
พี่ลองโทรถามเฮียก่อนว่า
หัวหินยาคมครับ ก็สามารถเดินทางมาเข้าสนามได้นะครับ
แล้วถ้ามาจะเข้าได้ไหม หมายถึงว่า ลองถามดูดิ
ก็
โทรถามใครไหมหรือีว่ายังไง
ยังม จอที่อาคารนิมิบุตรครับ ไม่งั้นผมจับไม่ได้จริงครับพี่
ไม่งั้นมันจะเป็นอันตรายกับตัวนักกีฬาด้วยนะคะ แล้วก็คนอาจจะเสี่ยงที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ ขออนุญาตถอยไปนะคะที่ถูกต้องนะคะ ที่บริเวณลู่วิ่งนะคะ